แผ่นยาง EPDM สามารถนำมาใช้งานทดแทนแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าแรงดันสูงได้หรือไม่ ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ แผ่นยาง EPDM เป็นแผ่นยางสังเคราะห์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ทนความร้อนสูง ทนความเย็น ทนต่อสารเคมี ทนน้ำ ไอน้ำ น้ำร้อน ทนต่อ UV โอโซน รวมถึงทนต่อสภาพแวดล้อมได้อย่างดีเยี่ยม นิยมนำมาใช้งานเป็นแผ่นยางปะเก็น แผ่นยางปะเก็นทนสารเคมี แผ่นยางปูหลังคา หรือเน้นสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง แต่ไม่แนะนำสำหรับการใช้งานปูพื้นหน้าตู้ไฟฟ้าแรงดันสูงเพื่อป้องกันไฟช็อต ด้วยเหตุผลที่ว่าแผ่นยาง EPDM ที่มีการผลิตและจำหน่ายกันโดยทั่วไปนั้น ไม่ได้เป็นสูตรยางที่พัฒนามาสำหรับการใช้งานติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าแรงดันสูง ไม่มีคุณสมบัติต้านทานการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้าตามมาตรฐาน IEC หากนำไปใช้งานส่งผลให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าช็อต เสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน ดังนั้นหากต้องการนำแผ่นยางไปปูพื้นติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าแรงดันสูงเพื่อป้องกันไฟช็อตสำหรับห้องควบคุมไฟฟ้า ห้อง MDB สวิตช์บอร์ด สวิตช์เกียร์ ควรเลือกใช้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าเท่านั้น ซึ่งเป็นแผ่นยางที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าแรงดันสูง มีคุณสมบัติความเป็นฉนวนไฟฟ้า ป้องกันและตัดวงจรการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้า ป้องกันไฟช็อต ที่สำคัญควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เฉพาะทาง เพื่อให้คุณติดตั้งและใช้งานแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยสูงมากที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจาก ElectroMer ผู้ให้บริการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางและพลาสติกที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้า ภายใต้การควบคุมโดยบริษัท Polytech Industry จำกัดมายาวนานกว่า 15 ปี ปรึกษาการเลือกและติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยได้แล้ววันนี้ที่ ElectroMer ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRUBBER หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางและพลาสติกที่มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าได้ที่แบรนด์ ElectroMer